สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บจะมาพูดถึงการดูแลผิวของจิ๊บนะคะในวัย 34 เพราะว่าเป็นคำถามที่ช่วงนี้ถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ว่าดูแลผิวพรรณตัวเองยังไงนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเคล็ดลับของจิ๊บเนี่ยจิ๊บให้ความสำคัญกับการทำความสะอาดผิวหน้าเป็นหลักนะคะ ต้องทำความสะอาดผิวหน้าแบบสะอาดมากๆนะคะ ถึงจะนอนได้นะคะ แล้วก็จิ๊บให้ความสำคัญกับการทาครีมกันแดดด้วยนะคะ ต้องทาครีมกันแดดที่มีคุณภาพและทาในปริมาณที่ถูกต้องนะคะ ถึงจะกันแดดได้ ส่วนในเรื่องของการบำรุงนะคะ ตัวแรกที่จิ๊บจะใช้ทุกๆวันนะคะ มาเป็นเวลา 8 ปีแล้วนะคะ นั่นก็คือ Revive Factor นะคะ Revive Factor เนี่ยเป็นเซรั่มของดรเบนจอห์นสันในอเมริกานะคะ เป็นหมอผิวหนังชื่อดังมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่องของโครงสร้างผิวจิ๊บพูดมา 8 ปีแล้วว่าโครงสร้างผิวเป็นจุดที่สำคัญมาก ที่เราควรจะดูแลและพยุงมันไว้ให้ได้นะคะ โครงสร้างผิวคืออิลาสตินคอลลาเจนต่างๆนะคะ หากเรารู้จักดูแลผิวในชั้นเนี้ยให้มันดีนะคะ มันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่ว่าอายุจะขยับไปแค่ไหน หน้าเราจะไม่แบบขยับตามนะคะ คือคุณภาพผิวมันจะดีค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมผิวหนังซ่อมแซมโครงสร้างผิวที่เสียนะคะ แล้วก็ปัญหาต่างๆที่มากับวัยทั้งหมดนะคะ รวมถึงผิวที่แบบเกิดการอักเสบง่ายเลเซอร์มาเยอะตัวนี้จะช่วยได้ดีมากๆนะคะ ส่วนตัวที่ 2 ที่จิ๊บใช้เป็นประจำนะคะ ก็คือDark Spot Corrector ค่ะ จิ๊บจะใช้ Dark Spot Corrector เนี่ยลบรอยหรือลบความหมองคล้ำบนใบหน้าอยู่สม่ำเสมอนะคะ ตัวนี้จิ๊บยกให้เป็นเซรั่มที่เป็น whitening สำหรับเมืองไทยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้จิ๊บเอาข้อมูลของอากาศเมืองไทย ผิวคนไทยเนี่ยไปปรึกษาดรฮันนาซีแวกนะคะ ซึ่งเป็นดร ด้านแบบการคิดค้นสารสกัดในอเมริกานะคะ คือจิ๊บไปบอกเลยว่าจิ๊บอยากจะได้ whitening ที่ทำให้ผิวไม่บาง แล้วก็ไม่ต้องการผลัดผิว เพราะว่าโดยธรรมชาติของผิวคนเราเนี่ยผลัดเองทุก 18 วันอยู่แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ BHA AHA ในการผลัดผิวนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไปเจอแดดเมืองไทยเนี่ยมันอาจจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดอาการ burn หรือว่าไหม้แล้วก็เข้มขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์รักษากระฝ้าของเราตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้สารสกัดจากพืชนะคะ 11 ชนิดนะคะ แล้วก็ใช้นาโนโซมในการห่อพืชเนี่ยลงไปจัดการต้นเหตุของการเกิดกระฝ้าก็คือใต้ผิวชั้นลึกนะคะ เรียกว่าไปจัดการจากใต้ผิว แล้วค่อยๆทำให้ผิวด้านบนมันดูดีขึ้นนะคะ โดยปกติเนี่ย3 อาทิตย์เราจะเห็นความต่างในเรื่องของรอยดำจางลงนะคะ แต่ว่ากระฝ้าก็อาจจะต้องรอประมาณสักเดือนหนึ่งเดือนถึง 1 เดือนครึ่งนะคะ ก็จะค่อยๆจาง แต่ว่าถ้าผิวหน้าใสขึ้นสว่างขึ้นนะคะ จริงๆ 3 อาทิตย์ก็ทำได้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ และก็ผิวไม่บางด้วยค่ะ ตัวต่อมานะคะที่เป็นลูกรักมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Age Recovery นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าทำไมถึงเป็นลูกรัก เพราะว่าจิ๊บเนี่ยเป็นคนที่เกิดผดผื่นง่ายมากบนใบหน้านะคะ แบบออกกำลังกายก็เป็นผดโดนฝุ่นก็เป็นผดนะคะ เป็นง่ายมากๆ แล้วก็จิ๊บก็แบบบอกดรฮันน่าตัวนี้ดรฮันน่าก็เป็นคนคิดเหมือนกันค่ะ ว่าเราเนี่ยไม่อยากแบบ ที่ไม่อยากผดขึ้นแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเดียวบนใบหน้านะคะ ดรฮันน่าก็เลยคิดค้นส่วนผสมตัวหนึ่งขึ้นมาให้ใหม่นะคะ เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ Medileen เรียกว่าส่วนผสมตัวนี้เรียกว่า ROS Bionet นะคะ ซึ่งใช้ไปปุ๊บเนี่ยมันจะลดอาการอักเสบของผิวนะคะ รวมถึงป้องกันการเกิดผดผื่นได้ด้วยนะคะ ลดอาการอักเสบของผิวเนี่ยสมมติว่าเรามีผื่นอยู่เราทาไปปุ๊บเนี่ยประมาณ 6-8 ชั่วโมงผื่นก็ยุบหมดเลยนะคะ โดยไม่ต้องใช้สเตียรอยด์เลยนะคะ เรียกว่าดีมากๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขายังป้องกันการเกิดผดผื่นได้เมื่อใช้ติดต่อกันสักประมาณ 2 กระปุกอาจจะเห็นได้ชัดเลยว่าผิวเราจากที่แพ้ง่ายโดนนู่นโดนนี่แพ้ไปหมดเนี่ยมันก็จะหาย และตัวเนี้ยเขายังปรับเรื่องโครงสร้างผิวหนังชั้นบน ผิวหนังชั้นบนคือผิวสัมผัสนะคะรูขุมขนต่างๆ ดูเรียบละเอียดมากขึ้นนะคะ ยิ่งใช้ก็จะยิ่งเห็นผล ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องความกังวลว่าแบบกลัวผิวไม่แน่นไม่กระชับ แล้วก็แบบผิวดูแบบไม่เรียบไม่เนียนไม่ละเอียดนะคะ จิ๊บแนะนำให้ใช้ Age Recovery นะคะ คู่กับ Revive Factor คู่นี้จะเป็นคู่ที่แบบฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสกินแคร์นะคะ อย่างที่บอกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หลายตัวมากๆ แต่เราจะต้องเลือกไปที่ปัญหาผิวต่างๆ อย่างจิ๊บเนี่ยก็คือใช้แค่ 3 ตัวนี้นะคะ เพราะว่าจิ๊บมีปัญหาแค่นี้นะคะ ก็คือจิ๊บรู้สึกว่าผิวอาจจะแบบต้องการความละเอียด แล้วก็ด้วยวัย 34 ของเรา เราก็ต้องการบำรุงอย่างสม่ำเสมอนะคะ จิ๊บก็จะเลือกเป็น 1 moisturizer นะคะ แต่ moisturizer ก็ต้องเป็น moisturizer ที่ซ่อมแซมผิวได้นะคะ แล้วก็ dark spot เนี่ยก็คือรอยต่างๆ ลบรอยต่างๆ บนใบหน้านะคะ Revive Factor โครงสร้างผิวค่ะ โครงสร้างผิวสำคัญที่สุดสำหรับใบหน้าเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจิ๊บบอกเลยว่า 3 ตัวนี้นะคะ จบทุกปัญหาจริงๆค่ะ